วันที่ 5 มิถุนายนนั้น เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก และก็สำหรับพี่น้องคนไทยนะครับคณะรัฐมนตรีให้กำหนดให้เป็นวันข้าวและวันชาวนาแห่งชาติ สำหรับกิจกรรมในวันสิ่งแวดล้อมโลกนั้นก็มีกิจกรรมที่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้จัดขึ้นรวมทั้งองค์กรต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและในพื้นที่ต่างๆสำหรับในปีนี้ทางกระทรวงก็ได้มีการกำหนดแนวทางว่าเราจะเน้นในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ ก็เลยใช้แนวทางการจัดงานว่าความหลากหลายทางชีวภาพ กู้ชีวิตวิกฤตโลกนะครับซึ่งผมก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนครับในเรื่องของระบบนิเวศวิทยาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเรื่องที่นับวันมีความสำคัญมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวโลก เพราะฉะนั้นมีอะไรที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะครับในการรณรงค์ในหลายโครงการที่ผ่านมาได้รับการตอบรับมากขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าพวกเราก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมได้นะครับยกตัวอย่างเช่นการลดใช้ ถุงพลาสติก การระมัดระวังในเรื่องของพฤติกรรมการกินการใช้การบริโภคเพื่อลดขยะนะครับไปจนถึงพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือเรื่องอื่นๆนั้นถ้าเราคิดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อทรัพยากรธรรมชาติผมเชื่อว่าจะเป็นแนวทางสำคัญนะครับที่จะช่วยกันร่วมกันแก้ปัญหาซึ่งนับวันจะเป็นวิกฤตของโลก ส่วนวันข้าวและชาวนาแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีได้กำหนดขึ้น ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความตระหนักและก็ตื่นตัวในเรื่องของความสำคัญของข้าวและชาวนานะครับประเทศไทยนั้นความจริงนั้นต้องถือว่ามีความผูกพันกับข้าว มาช้านานนะครับแล้วก็ปัจจุบันเราก็เป็นผู้ส่งออกข้าว อันดับหนึ่งติดต่อกันมาถึงกว่า 20 ปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำในขณะนี้ก็คือทำให้อาชีพเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนานั้นมีความมั่นคงมีหลักประกันนะครับเพราะต้องยอมรับว่าระยะหลังนั้นความสำคัญของภาคการเกษตรเทียบกับเศรษฐกิจโดยภาพรวมแล้วก็ลดลงนะครับแล้วก็เริ่มมีคำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่าสำหรับชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ย จะยังมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงมีความห่วงใยนะครับว่าคนรุ่นใหม่ในภาคการเกษตรนั้นอาจจะคิดในเรื่องของการทำการเกษตรหรือประกอบอาชีพทางการเกษตรน้อยลง แนวทางสำคัญที่รัฐบาลดำเนินการก็คือการดำเนินโครงการประกันรายได้นะครับเพื่อให้เป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยที่สุดพี่น้องเกษตรกรซึ่งมาจดทะเบียนชาวนาที่มาขึ้นทะเบียนไว้ว่าปลูกข้าวเท่าไหร่อย่างไรนั้นจะมีหลักประกันขั้นต่ำว่าจะมีรายได้เท่าไหร่แล้วก็เป็นโครงการซึ่งขณะนี้ดำเนินการมาในรอบที่2แล้วนะครับก็สามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลโดยตรงอย่างทั่วถึงนะครับนอกจากนั้นรัฐบาลกำลังเร่งในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการประกันภัยพืชผลนะครับเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยแล้งบ้างน้ำท่วมบ้างก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งสร้างความไม่แน่นอนไม่มั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องชาวนา แล้วก็สุดท้ายในส่วนของสวัสดิการครับก็เป็นเรื่องที่มีข้อเสนอเกี่ยวกับการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการของชาวนาซึ่งบังเอิญรัฐบาลนั้นได้มีการดำเนินนโยบายก่อนหน้านี้เรื่องกองทุนเงินออมแห่งชาติและเรื่องของกองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับก็กำลังเอาทั้ง3ส่วนเนี่ยครับมาพิจารณาดูว่าไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนและจะทำอย่างไรแต่เป้าหมายของรัฐบาลนี้แน่นอนที่สุดก็คือต้องการให้อาชีพทางการเกษตรนั้นมีความมั่นคงและเราก็ยังมองว่าภาคการเกษตรนั้นในอนาคตจะมีความสำคัญมากขึ้นนะครับไม่ใช่ลดลงเมื่อโลกต้องเผชิญกับวิกฤตในเรื่องของอาหารและพลังงาน และมีประเทศอย่างประเทศไทยครับซึ่งเป็นประเทศไม่กี่ประเทศ ซึ่งมีศักยภาพเพียงพอที่จะใช้ผลผลิตทางการเกษตรมาตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของอาหารทั้งในเรื่องของพลังงานไม่เพียงแต่ในแง่ของการตอบสนองความต้องการภายในประเทศครับแต่มีศักยภาพถึงขั้นที่จะสามารถส่งออกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นปัญหาของโลกด้วยนะครับอันนั้นก็คือความสำคัญของวันที่ 5 มิถุนายนเมื่อวานนี้นะครับที่ได้มีการกำหนดทั้งในส่วนของสิ่งแวดล้อมและในส่วนของชาวนาและเกษตรกรของไทย